แห่งนี้ ท่านสามารถบูชาได้ที่ห้องวัตถุมงคลเลยนะครับยังมีเวลาส่วนอันนี้แผ่นทองอันนี้เราจะไว้ใต้ฐานมหาเจดีย์ทั้งหมด ส่วน จารึกชื่อให้เป็นทุนจารึกนามสกุลให้เป็นทรัพย์ทำอะไรแล้วจะได้เจริญก้าวหน้ามั่งมีสีสุขประสบความสำเร็จครับวันนี้
ค่ะ
วันที่สิบมกราคมครับ
กราบสวัสดีญาติธรรมทุก
กราบเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งลงครับและขอเรียนเชิญขยับ เก้าอี้ กราบเรียนเชิญสาธุชนได้ขยับเข้านั่งในเต็นท์นั่งในโดม เมื่อนั่งแล้วขอความกรุณาอยู่ในความสงบ อายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา
โพธิยามุเลสักยานัง
อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภา ติตาบังลัง สีเสปทวิโป คะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคโน โห ตุ สุโมโห โต จะสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิ ปทาขินาปทาคาม ปตาปเจกานา
เหนือเสียงเก้า ขอบูชา พระธรรมคำสอน ให้ข้าพเจ้า มีสติปัญญา ล้ำเลิศ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า อาจารย์ ให้วิชาการ แก่ข้าพเจ้าสร้าง
พันสุวิมลประกอบพิธี
มหาเจดีย์
วางศิลาน้ำมนต์ยกเจดีย์
อันยิ่งใหญ่ เป็นมงคลแก่ชีวิต ให้ข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรง มั่งมีร่ำรวย ยิ่งขึ้น ตลอดไปเทอญ
ลำดับนี้ ก็ขอกราบอาราธนาท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณวิทย์พระครูบาอริยชาติอริยจิตโตได้เมตตาจุดธูปเทียนมหามงคลบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีองค์พระรัตนตรัยเป็นลำดับต่อไป ขอกราบอาราธนาครับ พระพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆมัคคะพระโถจะอิเจตังรัตนัตยังเอตัสสานุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัทวาสัพพะอันตรยาจนัสสลังพระธัมมังชัยยะมังคลังพระสังฆังชัยยะมังจงเปิดณบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ที่เจ็ดขอน้อมเรียนเชิญคุณธำรงศักดิ์คุณศศินันท์ เจริญ จักมินนะครับ ในขณะที่ตัวแทนของท่านทั้งหลาย ได้จุดเทียนนั้นก็ขอให้เราทุกคนตั้งจิต ตำแหน่งหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองก็ขอให้โชติช่วงชัชวาลเหมือนดังเทียนที่อธิษฐาน ปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาทยามะโอมบูชาอัคคีพหูพิคเนปัญโยนมาสิวะวายตีสีมาตาสุริยันจันทาปุพังอหังคิเนทัตวาปภเชธัมมังพันเต สาธุนกาลบัดนี้ณกาลบัดนี้ข้าพเจ้าอาจารย์นิรันดรอุทะผู้ประกอบพิธี เทวดาทุกราศีเทวดาที่รักษาพระแสงแก้วโพธิญาณแม่นางครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาและสถิตณวัดแสงแก้วโพธิญาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พระพุทธเจ้าข้า สักเกกาเมจรูเปกิริสิขระตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรวนาคาเนเคหวัตุมหิเกกุเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธระวิสเม ยะขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาธุโวเม เทวดาอันอยู่บนเวหาชั้นกามาสวรรค์ขออัญเชิญพุทธเทวดาอยู่ในชั้นฟ้าจตุมหาราชิกาสวรรค์ ขออัญเชิญเทพเทวดา บัดนี้ท่านพระเดชพระคุณ ขอบารมี องค์เทพไทยเทวา ขอทรงโปรดอโหสิกรรมเอหิมหาลาภา สำเร็จ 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 สำลิดผล บริบูรณ์ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นิรันดรหลั่งล้นดังหนึ่งนาทีผ่านพ้นจะลุกผาดผลเลยนาสิทธิเดช ทุกท่านดังฟ้าพ้องพร่ำถวายชนี้เทินสา สมบุญบุญผลนะครับก็ เทพพรหมเทวาได้ลงมาอนุโมทนาบุญกับเราท่านทั้งหลายในวันนี้นะครับ
วันนี้หลังจากทำพิธีทำบุญใหญ่ของวัดแสงแก้วโพธิญาณกลับไปก็มีแต่ความโชคดีมั่งมีร่ำรวยให้เป็นเศรษฐีให้พลิกฟ้าพลิกดินให้รวยแล้วรวยอีกรวยเหลือกินเหลือใช้รวยทันใจ รวยตั้งแต่บัดนี้ไป จนไม่มีวันสิ้นสุดรวย infinity ขอให้ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญสำเร็จสมหวังดังปรารถนา ขอเชิญธนบดีเทพแห่งเงินแห่งทองใส่สิงเอี้ยเทพแห่งโชคลาภท้าวกุเวระเจ้าโภคทรัพย์สลิงข้ามทางมวลตลอดถึงท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งสี่ทั้งแปดมาเปิดขุมทรัพย์ทั้งสี่ทั้งแปด แล้วก็มาอำนวยอวยพรให้เราท่านทั้งหลายมีแต่โชคลาภเงินทองนางลักษมีเทพีแห่งเงินตาให้มาเท มา เอาโภคะสมบัติอ่าอยู่เมืองเมืองสวรรค์ทิพยสมบัติเอามาเทมา กองไว้ณวัดแสงแก้วโพธิญาณดลบันดาลให้เราท่านทั้งหลายเจริญด้วยโชคลาภโภคทรัพย์ขออัญเชิญธนัญชัยเศรษฐีอนาถาปิณกเศรษฐียสเศรษฐีสุมนะเศรษฐีสุมังคละเศรษฐีโชติกาเศรษฐีเมณฑกาเศรษฐีปฏิชัสสเศรษฐีวิสาขามหาเศรษฐีอันเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนวรับสนานดลดาลให้เงินทอง อาณาชาลิตินตีวิชานโมลุพุทธายะโอมนะโมระเบิดเปิดทางหลังพุทโธนะโมพุทธายะพุทโธเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิดพระเจ้าประเสริฐเปิดด้วยนะโมพุทธายะคอยเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีดวงมหาเศรษฐีเปิดสติเปิดปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดทางให้เลี่ยนเกี้ยงงานดีเงินคล่องเงินทองจงไหลมาค้าขายจงร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะในมหามงคลพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์ณวัดแสงแก้วโพธิญาณณการระบัดนี้ขอฝนหาแก้วรัตนสละธาราฝนหาแก้วเจ็ดประการอันตกมาในสมัยพระเวสสันดรสร้างมหาทานใครไป รบกวนทูลขอพระเวสสันดรขอฝนหานั้นจงดลบันดาลตกมาณมณฑลสถานณบัดนี้เถิด ชายันโต โพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยาสุจยมังคะ อาปราชิตาปันลังเกสีเสปะทวิโป เร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต โตจะสุเยทังพระมจาริสุป ทักขิณานิก กินังกายกรรมังวาจา
นามสกุลนะครับ เดี๋ยวท่านเจ้าภาพไปอยู่ฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับหันหน้าไปทางพระใหญ่ครับ ไว้เป็นทุนจารึกนามสกุลฝากไว้เป็นทรัพย์จะมั่งมีสีสุขมีทรัพย์มหาศาล
ยามูเลสากยานังเทวาปโนเอวัง เอาตัวที่หน้าแตะหน้าแตะ ติตังสุขโนสุ ถ่ายรูปอ่า เป้าฟ้าฟู เป้าฟ้าฟู เอาไปก่อนนะ อ่า